เมื่อการตัดสินครั้งสุดท้ายระหว่างแฮร์รี่และลอร์ดโวลเดอมอร์กำลังจะมาถึง ทั้งสองไม่อาจอยู่ร่วมกันได้ถ้าอีกคนหนึ่งยังอยู่ บังฟลุ๊คลุ๊คหนังขอเสนอแฮร์รี่พอตเตอร์กับเครื่องรางยมทูต part 2คำเตือนเนื้อหาในเรื่องนี้มีการ spoil แหลก ใครที่ยังไม่เคยดูและไม่อยากโดน spoil ก็กดข้ามไป ส่วนท่านใดที่ขี้เกียจดูหนัง และอยากรับชม spoil ก็เข้ามาดูกันได้เลย เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมใน spoil เรื่องต่อๆไปของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ เริ่มเรื่องกันด้วยที่แฮร์รี่พอตเตอร์ได้นั่งไว้อาลัยให้กับด็อบบี้ ซึ่งด็อบบี้นั้นได้เสียสละตัวเองเพื่อช่วยชีวิตแฮร์รี่จนวาระสุดท้าย แฮร์รี่ได้เข้าไปหากรีนฮุกด้วยความสงสัย ว่าทำไมเมลาทริกถึงบอกว่าดาบกริฟฟินดอร์นั้นอยู่ในห้องของเธอกรีนฮุกก็ได้บอกว่ามีศาสตราจารย์คนหนึ่งซึ่งตอนนี้ก็คงจะเป็นอาจารย์ใหญ่ ได้เอาดาบกริฟฟินดอร์ไปไว้ที่ห้องเลสแตงแต่ดาบนั่นเป็นของปลอม ซึ่งโดยคนปกตินั้นจะดูไม่ออก จะมีแค่กอบบินเท่านั้นที่ดูออกว่าดาบไหนเป็นของจริง แฮร์รี่ได้ขอร้องให้กรีนฮุกพาพวกเขาไปที่ห้องของเมลาทริกกรีนฮุกก็ได้ถามไปว่าถ้าเกิดว่าผมช่วยพวกคุณแล้วผมจะได้อะไร แฮร์รี่ก็บอกว่าเขามีทองเยอะมาก เอาไปได้เท่าที่ต้องการเลย แต่กรีนฮุกนั้นไม่อยากได้ทอง แต่สิ่งที่เขาอยากได้นั้นก็คือดาบของก็อดริกกริฟฟินดอร์ และต่อมาแฮร์รี่ก็ต้องการที่จะเข้าไปหาโอลิเวนเดอร์เพื่อที่จะให้โอลิเวนเดอร์ตรวจสอบไม้ที่พวกเขายึดมาว่าใช้ได้ไหม ซึ่งไม้แรกที่โอลิเวนเดอร์ได้ดูมันก็คือไม้ของเมลาทริกเลสแตงซึ่งโอลิเวนเดอร์ก็ได้บอกว่าให้ใช้มันให้ดี แฮร์รี่ได้ยื่นไม้อันที่2ให้โอลิเวนเดอร์ดู โอลิเวนเดอร์ก็ได้บอกว่าไม้นี้เคยเป็นไม้ของเดโกมาฟอยซึ่งแฮร์รี่ก็สงสัยว่าทำไมสิ่งที่โอลิเวนเดอร์พูดเหมือนกับไม้นั้นมีชีวิต แฮร์รี่พอตเตอร์ก็ได้ถามว่าไม้มันเปลี่ยนเจ้าของแล้วใช่เปล่า โอลิเวนเดอร์ก็ได้พูดว่าก็คงใช่ถ้าเกิดว่าแฮร์รี่ยึดมันได้ และโอลิเวนเดอร์ก็ได้พูดต่อไปอีกว่าไม้ก็เลือกพ่อมดนะคุณพอตเตอร์ แฮร์รี่ได้ถามโอลิเวนเดอร์ว่ารู้อะไรเกี่ยวกับเครื่องรางยมทูต ซึ่งโอลิเวนเดอร์ก็รู้เกี่ยวกับเครื่องรางยมทูตทั้ง 3 แต่โอลิเวนเดอร์ดูเหมือนจะบ่ายเบี่ยงไปว่าเขานั้นไม่ค่อยอยากจะเชื่อเท่าไหร่ เพราะว่าเครื่องรางยมทูตก็ไม่ต่างอะไรจากหนังสือนิทานหลอกเด็ก แต่แฮร์รี่รู้ดีว่าโอลิเวนเดอร์ได้บอกอะไรกับลอร์ดโวลเดอมอร์ไว้บ้าง โอลิเวนเดอร์ก็ได้บอกกับแฮร์รี่ว่าลอร์ดโวลเดอมอร์ทรมานเขาเลยต้องพูดตามที่คนอื่นเขาเคยพูดกันไว้ ซึ่งโอลิเวนเดอร์ก็ได้บอกว่าเขาก็ยังไม่รู้ว่าลอร์ดโวลเดอมอร์นั้นจะหาเจอ แต่แฮร์รี่ก็ได้บอกกับโอลิเวนเดอร์ว่าเขานั้นหามันเจอแล้ว โอลิเวนเดอร์ได้เตือนแฮร์รี่ว่าถ้าเกิดว่าเขาหามันเจอแล้วแฮร์รี่นั้นจะตกอยู่ในอันตราย จากนั้นเฮอร์ไมโอนี่ก็ได้ทำน้ำยาสับปะรดเพื่อที่จะแปลงร่างเป็นเมลาทริก โดยรอนก็ปลอมเป็นผู้เสพความตาย จากนั้นแฮร์รี่ รอน เฮอร์ไมโอนี่และกรีนฮุกก็ได้ไปที่ตรอกไดแอกอน ซึ่งพอไปถึงก็มีคนทักทายเมลาทริก แต่สิ่งที่เฮอร์ไมโอนี่ในร่างเมลาทริกทำก็คือการทักทายอรุณสวัสดิ์ ซึ่งกรีนฮุกก็รู้สึกไม่พอใจ เพราะว่าเฮอร์ไมโอนี่เกือบจะทำเสียเรื่องเพราะว่าความไร้เดียงสาของตัวเอง และจากนั้นทุกคนก็ได้เข้าไปที่ธนาคารคิงกรอตโดยที่กรีนฮุกก็อยู่บนหลังแฮร์รี่ และรอนก็ได้คุมผ้าคลุมให้กับทั้งสอง ทันทีที่เฮอร์ไมโอนี่ในร่างเมลาทริกต้องการที่จะขอเข้าไปในห้องของเมลาทริก พวกกอบบินก็ได้สงสัยทันทีเลยว่าทั้งสองนั้นอาจจะไม่ใช่ตัวจริง แต่แล้วแฮร์รี่ก็ได้ใช้คาถาสะกดใจกับผู้จัดการธนาคาร และในขณะที่ทุกคนนั่งรถรางเพื่อที่จะไปห้องของเมลาทริกเลสแตง รถรางก็เกิดการควบคุมไม่ได้ เพราะเฮอร์ไมโอนี่คืนสภาพเป็นตัวเธอเหมือนเดิม และหลังจากนั้นทุกคนก็ได้เดินเท้าไปห้องนิรภัยของมาดามเลสแตง และพอเดินไปเกือบจะถึงห้องนิรภัยก็ได้เจอกับมังกรที่เฝ้าธนาคารอยู่ กรีนฮุกก็ได้หยิบสิ่งของบางอย่างเพื่อที่จะเขย่าให้มังกรกลัว และพอทุกคนเข้าไปในห้องนิรภัยได้สำเร็จแฮร์รี่ก็ได้สำรวจหาจนเขานั้นรู้สึกว่า เขานั้นอาจได้เจอฮอร์ครักซ์อีกอันหนึ่ง แล้วในขณะเดียวกันเฮอร์ไมโอนี่และรอนก็ได้เดินไปชนสิ่งของ แต่ของที่พวกเขาชนนั้นมันเพิ่มจำนวน แฮร์รี่เลยขอดาบจากเฮอร์ไมโอนี่เพื่อที่จะไปคว้าฮอร์ครักซ์ชิ้นนั้น และเมื่อแฮร์รี่คว้าฮอร์ครักซ์ชิ้นนั้นมาได้ มันก็กระเด็นไปหากรีนฮุก กรีนฮุกได้หยิบฮอร์ครักซ์ชิ้นนั้น เพื่อที่จะต่อรองกับดาบของแฮร์รี่ที่ถืออยู่ และจากนั้นแฮร์รี่เลยยอมที่จะให้ดาบเล่มนั้นกับกรีนฮุกเพื่อแลกกับฮอร์ครักซ์ชิ้นนั้น และจากนั้นกรีนฮุกก็ได้ออกไปจากห้องของมาดามเลสแตงและบอกกับพวกยามว่าแฮร์รี่เป็นขโมย และผู้จัดการที่โดนสะกดใจอยู่นั้นก็โดนมังกรเผาไฟจนตาย และในระหว่างที่ทั้งสามกำลังจะหาที่หลบอยู่นั้นรอนก็ได้ถามกับเฮอร์ไมโอนี่ว่ามีวิธีไหนที่จะออกไปจากที่นี่ได้บ้าง เฮอร์ไมโอนี่ที่คิดได้เธอก็บอกว่าแผนนี้มันบ้ามาก แต่เธอนั้นไม่พูดอะไร เฮอร์ไมโอนี่โดดไปที่หลังมังกร และทั้งสองคนก็ได้โดดตามไปด้วย จากนั้นเฮอร์ไมโอนี่ก็ได้ปลดโซ่และก็กระตุ้นมังกรให้ปีนขึ้นไปข้างบน และทั้งสามก็หนีออกจากธนาคารมาได้จนสำเร็จ และเมื่อมังกรบินลงต่ำมาถึงแม่น้ำทั้งสามเลยตัดสินใจโดดลงน้ำและแฮร์รี่ก็ได้เห็นอะไรบางอย่างจากหัวของลอร์ดโวลเดอมอร์ซึ่งสิ่งที่แฮร์รี่เห็นก็คือคนจากธนาคารกริงกอตถูกฆ่าตายโดยลอร์ดโวลเดอมอร์ทั้งหมดที่บ้านของตระกูลมาฟอย และแฮร์รี่ก็ได้รับรู้ฮอร์ครักซ์ชิ้นต่อไปที่อยู่ในปราสาทฮอกวอตส์และจากนั้นทั้งสามก็ได้วาร์ปไปที่หมู่บ้านฮอกมีดทันทีที่ทั้งสามมาถึงสัญญาณแจ้งเตือนก็ได้ดังทันที ทั้งสามได้พยายามหาที่หลบซ่อนจนมาถึงทางตัน แต่ทันใดนั้นก็มีบุคคลปริศนาเรียกทั้งสามให้เข้าไปข้างใน ซึ่งพอทั้งสามได้เห็นก็รู้สึกอึ้งเป็นอย่างมาก เพราะว่าหน้าตาของเขานั้นคล้ายอัลบัสดัมเบิลดอร์ซึ่งคนที่อยู่ตรงหน้าทั้งสามก็คืออัลเบอร์ฟอร์สน้องชายดัมเบิลดอร์อัลเบอร์ฟอร์สได้ถามทั้งสามว่าคิดยังไงถึงกลับมาที่นี่ แฮร์รี่ได้ตอบกับอัลเบอร์ฟอร์สไปว่าเขานั้นได้มาสานต่องานที่ดัมเบิลดอร์ได้ให้ไว้ แฮร์รี่ไม่ได้ตอบอะไรกับอัลเบอร์ฟอร์สแต่แฮร์รี่นั้นรู้สึกหงุดหงิดมาก ที่กระจกของซีเรียสแบล็กมาตกอยู่ที่บ้านของดัมเบิลดอร์และอัลเบอร์ฟอร์สก็ได้พูดต่อไปอีกว่าถ้าไม่มีมันแล้วพวกเขานั้นจะอยู่ต่อไปยังไง เพราะว่าอัลเบอร์ฟอร์สมีกระจกนี้ถึงได้ส่งด็อบบี้ไปหาพวกเขาได้ ซึ่งทีแรกอัลเบอร์ฟอร์สก็ไม่ยอมที่จะให้ไปเพราะว่าความปลอดภัยของตัวแฮร์รี่เอง แต่สุดท้ายแล้วอัลเบอร์ฟอร์สก็ได้บอกให้เอลีอาน่าพาคนหนึ่งมา ซึ่งคนคนนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นก็คือเนวิล และต่อมาเนวิลก็ได้พาทั้งสามไปที่ปราสาทฮอกวอตส์ซึ่งการมาของแฮร์รี่นั้นก็ทำให้ทุกคนรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก แล้วก็มีคนส่งรหัสมอร์สไปว่าแฮร์รี่นั้นมาแล้ว ซึ่งสิ่งนั้นก็ทำให้สเนปรู้ทันทีเลยว่าแฮร์รี่นั้นมาที่ฮอกวอตส์แล้ว และหลังจากนั้นนักเรียนทุกคนก็ได้ไปที่ห้องโถงของปราสาท สเนปได้ถามกับเด็กทุกคนว่ามีใครเจอแฮร์รี่ เพราะถ้าใครเจอแฮร์รี่จะได้รางวัลพิเศษ แต่ถ้าใครปกปิดและให้ที่ซ่อนกับแฮร์รี่นั้นจะถูกลงโทษ แต่ตัวแฮร์รี่นั้นมีความกล้าหาญพอที่จะประชันหน้ากับสเนป แต่เมื่อสเนปตั้งท่าพร้อมที่จะสู้มักกอนนาเกลก็ได้มาขวางไว้ แต่กลับเป็นมักกอนนาเกลเองที่สู้กับสเนปและก็ไล่สเนปไปได้ และหลังจากนั้นลอร์ดโวลเดอมอร์ก็ได้เข้าถึงจิตใจของทุกคน ลอร์ดโวลเดอมอร์ต้องการที่จะให้ทุกคนส่งตัวแฮร์รี่มาให้เขา เพื่อแลกกับความปลอดภัยของทุกคนที่อยู่ในฮอกวอตส์ ซึ่งทีแรกผู้บ้านสลิธีรินต้องการที่จะจับแฮร์รี่ แต่พอภารโรงฟิลช์มา มักกอนนากัลก็ได้สั่งให้ฟิลช์นำตัวเด็กจากบ้านสลิธีรินไปขังไว้ที่คุกใต้ดิน มักกอนนากัลได้ถามกับแฮร์รี่ว่าเขานั้นต้องการอะไร ซึ่งแฮร์รี่ก็ได้ตอบไปว่าเขานั้นต้องการแค่เวลา และมักกอนนากัลก็บอกว่าใช้ให้มันคุ้ม ทางด้านของแฮร์รี่ก็ได้มุ่งหน้าไปที่บ้านเรเวนคลอ รอนและเฮอร์ไมโอนี่แยกตัวไปที่ห้องแห่งความลับ เพื่อที่จะเอาเขี้ยวของบาซิลิสนั้นมาทำลายฮอร์ครักซ์ และทางด้านของมักกอนนากัลก็ได้เรียกโกเลมเพื่อพิทักษ์ฮอกวอตส์ และทุกคนที่เหลือก็ไล่คาถาป้องกันฮอกวอตส์ ลูน่าไล่ตามแฮร์รี่เพื่อที่จะบอกอะไรบางอย่าง แต่แฮร์รี่นั้นไม่หยุดฟัง แต่ด้วยความหงุดหงิดของลูน่าก็เลยตวาดแฮร์รี่จนแฮร์รี่หยุด จากนั้นลูน่าก็ได้อาสาเพื่อที่จะพาแฮร์รี่ไปหาใครคนหนึ่ง ซึ่งคนที่ลูน่าพาไปหาก็คือสุภาพสตรีสีเทาผีประจำบ้านของเรเวนคลอและลูน่าก็ได้ปล่อยให้แฮร์รี่เจรจากับสุภาพสตรีสีเทา ทางด้านของลอร์ดมืดก็ได้สั่งให้พวกสาวกทำลาย barrier กั้นปราสาท ซึ่งการเจรจาของแฮร์รี่ก็ดูเหมือนจะไม่เป็นผล เพราะว่าเฮเลนายังมีความไม่ไว้ใจแฮร์รี่ แต่เมื่อแฮร์รี่ได้ขอร้องเฮเลนาอย่างจริงใจ เฮเลนาเลยบอกที่ซ่อนของรัดก้าให้กับแฮร์รี่ และหลังจากนั้นแฮร์รี่ก็ได้ตรงไปยังห้องต้องประสงค์ ในขณะที่ผู้เสพความตายฝั่งลอร์ดโวลเดอมอร์ไล่คาถาใส่ barrier ที่ป้องกันปราสาทฮอกวอตส์อยู่ รอนได้หยิบเขี้ยวของบาซิลิสเพื่อที่จะให้เฮอร์ไมโอนี่นั้นได้ทำลายมัน หลังจากที่เฮอร์ไมโอนี่ได้ทำลายฮอร์ครักซ์ลง ทั้งลอร์ดโวลเดอมอร์และแฮร์รี่ก็ได้รับรู้ถึงการทำลายของฮอร์ครักซ์และด้วยความโกรธของลอร์ดโวลเดอมอร์ก็ได้ทำลาย barrier ที่ป้องกันฮอกวอตส์และนั่นจึงทำให้อีกฝั่งหนึ่งของฮอกวอตส์พวกนักต้อนเกือบที่จะข้ามสะพานมาที่ฮอกวอตส์ได้ ถ้าเนวิลไม่พังสะพานไปซะก่อน และทางด้านของผู้เสพความตายก็บุกเข้าปราสาทเป็นจำนวนมาก ทั้งอาจารย์ ทั้งนักเรียน และกลุ่มภาคีนกฟีนิกซ์รวมทั้งกองทัพดัมเบิลดอร์ก็ได้ร่วมต่อสู้กันในศึกนี้ เนวิลต้องการไปหาลูน่าเพื่อที่จะสารภาพรักกับเธอ มาฟอยก็ได้ไปหาแครบกับกอยเพื่อที่จะไปอีกทางหนึ่ง ทางด้านของแฮร์รี่ก็ได้เข้าไปยังห้องต้องประสงค์ โดยที่เฮอร์ไมโอนี่และรอนก็ได้ตามเข้าไปด้วย แฮร์รี่ได้ตามหารัดเกล้าที่ห้องประสงค์จนเจอ แต่มาฟอยนั้นก็ได้ตามแฮร์รี่มาเพื่อที่จะขอไม้กายสิทธิ์คืน รอนและเฮอร์ไมโอนี่ก็ได้ตามมาสมทบแฮร์รี่ โดยการที่เฮอร์ไมโอนี่นั้นปลดไม้กายสิทธิ์มาฟอย ส่วนทางด้านของรัดเกล้าที่กระเด็นขึ้นไปข้างบนแฮร์รี่ก็ได้ขึ้นไปเก็บ รอนได้วิ่งเข้ามาหาพวกแฮร์รี่เพราะว่ากอยนั้นกำลังจุดไฟเผาห้อง รอนแฮร์รี่และเฮอร์ไมโอนี่ก็ได้เจอกับไม้กวาด และทั้งสามก็ได้ขี่ไม้กวาดตรงไปยังประตูทางออก ทางด้านของมาฟอยทั้งสามก็ได้บินขึ้นที่สูง แต่กอยได้พลัดตกลงไปตายในกองไฟที่เขานั้นเสกขึ้นมา แฮร์รี่ที่เห็นว่ามาฟอยอยู่ที่สูงเขานั้นก็ไม่อยากจะทิ้งมาฟอยไป แฮร์รี่จึงตัดสินใจเพื่อที่จะไปช่วยทั้งสองและออกมาจากห้องได้สำเร็จ เฮอร์ไมโอนี่ได้โยนเขี้ยวบาซิลิสให้แฮร์รี่ และจากนั้นแฮร์รี่ก็ได้ใช้เขี้ยวบาซิลิสทำลายฮอร์ครักซ์ชิ้นที่ 5 และเตะเข้าห้องต้องประสงค์ ทั้งแฮร์รี่และลอร์ดโวลเดอมอร์ก็รู้สึกเจ็บปวดที่โดนทำลายฮอร์ครักซ์เหมือนกัน แฮร์รี่ต้องการเข้าไปในจิตใจของลอร์ดโวลเดอมอร์เพื่อที่ต้องการจะรู้ว่าลอร์ดโวลเดอมอร์นั้นอยู่ที่ไหน แฮร์รี่ที่รู้ว่าลอร์ดโวลเดอมอร์อยู่ที่ไหนก็ได้ตรงไปยังสถานที่แห่งนั้น แฮร์รี่ที่มาถึงตรงท่าเรือก็ได้เห็นลอร์ดโวลเดอมอร์กับสเนปคุยกัน ลอร์ดโวลเดอมอร์นั้นต้องการที่จะฆ่าสเนปเพราะว่าสเนปนั้นเป็นคนฆ่าดัมเบิลดอร์ เพราะว่าไม้เอลเดอร์ไม่สามารถทำตามความต้องการของลอร์ดโวลเดอมอร์ได้ เพราะถ้าลอร์ดโวลเดอมอร์ไม่สามารถเอาชนะผู้เป็นเจ้าของไม้ที่แท้จริง ลอร์ดโวลเดอมอร์จึงใช้ดากินีเป็นคนจัดการกับสเนป หลังจากที่ลอร์ดโวลเดอมอร์ไปแฮร์รี่ก็ได้เข้ามาหาสเนป สเนปที่เห็นแฮร์รี่ต้องการที่จะให้แฮร์รี่นั้นรับหยดน้ำตาของเขาไป และก่อนที่สเนปจะจากไปสเนปก็ได้บอกว่าเธอนั้นมีตาเหมือนแม่ และทางด้านของลอร์ดโวลเดอมอร์ก็ได้ตัดสินใจเพื่อที่จะยุติการต่อสู้ชั่วคราว ก่อนที่ลอร์ดโวลเดอมอร์จะให้แฮร์รี่มาหาเขาที่ป่าต้องห้าม เพื่อแลกกับการสูญเสียของฮอกวอตส์ที่ไม่จำเป็น แต่หลังจากการต่อสู้ที่ผ่านมาก็ทำให้คนสำคัญของแฮร์รี่และเพื่อนๆนั้นต้องตายไป ไม่ว่าจะเป็นเฟรดพี่ชายของรอน ลูปินและท้องที่อยู่ในภาคีนกฟีนิกซ์ก็ได้ตายไปด้วย แฮร์รี่ไปที่ห้องอาจารย์ใหญ่เพื่อที่จะไปที่อ่างเพนซิฟ แฮร์รี่เทหยดน้ำตาของสเนปลงในอ่าง และเขาก็ได้รู้ความจริงทั้งหมดภายในจิตใจของสเนปที่มีต่อลิลลี่ สเนปอยู่เบื้องหลังการปกป้องของครอบครัวแฮร์รี่มาตลอด ทั้งการช่วยเหลือแฮร์รี่ทุกอย่างอย่างลับหลัง และแผนการที่ลอร์ดโวลเดอมอร์นั้นจะคืนอำนาจ แฮร์รี่นั้นจะต้องตายเพื่อให้ฮอร์ครักซ์อีกส่วนหนึ่งของลอร์ดโวลเดอมอร์ที่อยู่ในตัวของแฮร์รี่นั้นต้องตายไปด้วย และเมื่อแฮร์รี่ได้รู้ความจริงก็ต้องการที่จะตรงไปที่ป่าต้องห้าม แต่ในระหว่างทางที่กำลังจะออกจากปราสาทก็ได้เจอกับรอนและเฮอร์ไมโอนี่ แต่ก่อนที่แฮร์รี่จะจากทั้งสองไปก็ได้สั่งเสียไว้ว่าให้จัดการงู เพราะว่าถ้าจัดการงูไปจะเหลือแค่ตัวเขาคนเดียว และจากนั้นแฮร์รี่ก็ได้เดินไปถึงกลางป่าต้องห้าม แฮร์รี่ได้หยิบลูกโกลเด้นสนิชแล้วจูบที่ปาก เขานั้นเข้าใจความหมายทันทีเลย ความหมายที่ว่าฉันเปิดเมื่อปิด นั่นก็คือฉันพร้อมที่จะตาย และสิ่งที่อยู่ข้างในลูกโกลเด้นสนิชนั้นก็คือหินชุบวิญญาณ จากนั้นพ่อแม่ซีเรียสและลูปินก็ได้มาอยู่ต่อหน้าพวกเขา แฮร์รี่ได้ถามไถ่ลูปินกับซีเรียสแบล็กและได้ขอโทษในสิ่งที่ทุกคนนั้นสละชีวิตเพื่อเขา แฮร์รี่ต้องการให้ทุกคนอยู่กับเขาจนกว่าเขานั้นจะตาย และแฮร์รี่ก็ได้ทิ้งหินชุบวิญญาณและเดินไปหาลอร์ดโวลเดอมอร์ ลอร์ดโวลเดอมอร์ทันทีที่เห็นแฮร์รี่ก็ได้ใช้คาถาพิฆาตใส่เขา แฮร์รี่ได้ฟื้นสติมายังอีกที่หนึ่งซึ่งเป็นสถานที่ที่ดูสะอาดมาก แฮร์รี่ได้เห็นเศษเสี้ยววิญญาณของลอร์ดโวลเดอมอร์ที่เพิ่งถูกทำลายไปโดยฝีมือของลอร์ดโวลเดอมอร์เอง จากนั้นดัมเบิลดอร์ก็ได้มาหาเขาและก็ได้เดินคุยกัน ซึ่งดัมเบิลดอร์ก็ได้บอกว่าเขานั้นจะอยู่ที่นี่หรือจะกลับไปก็ได้ ทางด้านของลอร์ดโวลเดอมอร์เพื่อที่จะให้แน่ใจว่าแฮร์รี่นั้นตายจริงๆ เขานั้นก็เลยให้นาซิซ่าไปดูว่าแฮร์รี่ตายหรือเปล่า แต่พอนาซิซ่าเข้าไปดูเธอก็รู้ทันทีเลยว่าแฮร์รี่นั้นยังไม่ตาย และสิ่งแรกที่เธอถามก็คือลูกชายของเธอนั้นปลอดภัยดีหรือเปล่า จากนั้นนาซิซ่าก็ได้บอกกับลอร์ดโวลเดอมอร์ไปว่าแฮร์รี่นั้นตายไปแล้ว และพอเช้าวันถัดมาลอร์ดโวลเดอมอร์ก็ได้ไปที่ฮอกวอตส์พร้อมกับร่างของแฮร์รี่ที่เขาคิดว่าตายไปแล้ว ลอร์ดโวลเดอมอร์ได้ชักชวนพวกที่อยู่ในฮอกวอตส์ให้มาเป็นพวกของเขา ซึ่งคนแรกที่เดินเข้าไปก็เดียโก้มาฟอย และเนวิลก็ได้พูดอะไรบางอย่างกับลอร์ดโวลเดอมอร์ก่อนที่เขานั้นจะชักดาบกริฟฟินดอร์ออกมาจากหมวก และจากเหตุการณ์นี้ก็ทำให้พวกผู้เสพความตายและลอร์ดโวลเดอมอร์รู้ว่าแฮร์รี่นั้นไม่ตายจริง และนั่นจึงทำให้ผู้เสพความตายบางคนเสียขวัญ และก็ได้หนีออกไป และการต่อสู้ครั้งที่ 2 ก็ได้เริ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ลอร์ดโวลเดอมอร์ดิ่งตรงไปเพื่อที่จะไปหาแฮร์รี่โดยเฉพาะ ทางด้านรอนและเฮอร์ไมโอนี่ก็ต้องการที่จะฆ่างูนากินี ทางด้านของลอร์ดโวลเดอมอร์ได้สู้กันจนไปถึงหน้าลานฮอกวอตส์ ทั้งสองได้เสกคาถาจนลำแสงนั้นชนกัน ทางด้านของรอนและเฮอร์ไมโอนี่ขณะที่กำลังจะโดนนากินีเล่นงาน เนวิลก็ได้เข้ามาตัดคองูจนขาด แต่จากเหตุการณ์นี้ก็ทำให้ลอร์ดโวลเดอมอร์กลับมาเป็นคนธรรมดาอีกครั้งหนึ่ง และคาถาของลอร์ดโวลเดอมอร์นั้นก็ได้สะท้อนกลับใส่ตัวเอง ไม้ได้หลุดกระเด็นออกจากมือของเขาไปหาแฮร์รี่ และจากเหตุการณ์นี้ก็ทำให้ลอร์ดโวลเดอมอร์นั้นสูญสลายไปอย่างถาวร และหลังจากที่แฮร์รี่ได้ฆ่าลอร์ดโวลเดอมอร์ได้สำเร็จ เฮอร์ไมโอนี่ รอนและแฮร์รี่ก็ได้คุยกันถึงเรื่องไม้กายสิทธิ์ เพราะไม้เอลเดอร์ที่แฮร์รี่ถือนั้นมันเป็นของเขาโดยชอบธรรม และสิ่งที่แฮร์รี่ตัดสินใจก็คือการหักไม้เอลเดอร์ทิ้ง และเหตุการณ์สงครามฮอกวอตส์ในครั้งนี้ก็สิ้นสุดลง และ 19 ปีต่อมาแฮร์รี่ก็ได้มาส่งลูกๆของเขาไปที่โรงเรียนฮอกวอตส์ และ 7 ภาคของแฮร์รี่พอตเตอร์ก็ได้สิ้นสุดลง